ดูนะครับโอ้โห ดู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 ครับสวยมากเลยนะครับนะ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยลุงศักดิ์
นี่นะครับพรายแป๊ปซี่
พลายเป๊ปซี่นะครับ อันนี้
ไม่ใช่เป๊ปซี่กินน้ำเป๊ปซี่
ชื่อพลายเป๊ปซี่
ช้าง
พลาย เป๊ปซี่นะครับ ดูนะครับ ดูการเต้นนะครับนะโอ้โห สวยมากเลยนะครับนะโอ้โห
เดี๋ยวนี้เรา ยิงกูจะจื้อกับบืนวะ
อ๋อ
กูจะทายเนาะ
พลายเป๊ปซี่สวยมากเลยนะครับ ดูดูครับ ดูเท้าเขานะครับโอ้โห โอ้
กูจื้อได้มันกับบืนวะ
โอเคมากเลยครับอืม
ลุงขวายก
อืม
ลุง
อืมดู
ไหน
ซ้าย
โอ้ยมา
พายเป๊ปซี่ครับ
ซ้าย
อืม
ไม่ยาวมาก
อืม อ่ะ โอ้โหดู
นี่ครับ
อือหือ
แล้วจะให้งานกูนะ ให้งานกูนะ
พลายเป๊ปซี่
เออ
งานต่อไป
อ่า
ฮะ
แล้วงานกำลังกินนะไป
วันที่27
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ที่วันที่26
อ้วน สมบูรณ์
ที่กระบื้อที่เขาบื้ออะไรกี่บื้อ
ตัวใหญ่ทั้งอ้วน
เพราะว่ากูได้หน่อย
งาก็สวยนะครับ
ไม่เวลานะจะไม่ยงจะไม่เวลายง
รูปร่างหุ่นดีนะครับนะ
แต่เวลาโกเกียจะมาจากอะไร
พลายเป๊ปซี่นะครับ
เพื่อไอ้มาไอ้ วัดไอ้กูตั้ง
พลายเป๊ปซี่
เพื่อว่าจะแต่งอยู่ที่เวียน นะครับ
ดูนะ ก็จะ
เออ
พลายเป๊ปซี่นะครับ
เราพุทธสองนาทีครับ
ไปไปสิไป
เราพุทธบานาที
<laughs> ตามก่อนตามเอานาทีก่อนตามเอาก่อนตามอย่างน้อยได้10 นาที
เจ็บแล้วเจ็บขาครับ
โอ้โหดูเดี๋ยวครับทำได้ทุก
ขาครับเจ็บขา
กระตุกขาอะไรได้หมดเลยนะครับนะ พลายเป๊ปซี่นะครับนะ อันนี้ชื่อพลายเป๊ปซี่ งาก็สวยด้วยนะครับงายาวด้วยนะครับเนาะ ดูได้นะครับนะ โอ้เดินเร็วมากเลยนะครับนะเดินเร็วมากๆเลยครับ โอ้ยเดินเร็วมากๆเลยครับนะ เดินแทบจะไม่ทันเลยนะ <laughs> โอ้เดินเร็วมากๆเลยครับนะ พลายเป๊ปซี่ตัวใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ รูปร่างสวยงามนะครับ งาก็ยาวนะครับโอ้โห อ้วนมากๆเลยนะครับนะ
เออ ก็นี่อ่ะนี่ครับ เออ ลูก ลูก แล้วเขากันที่ กัดที่ กัดรถงัวน่ะ การมีแล้ว
พรายแป๊บซี่นะครับพรายแป๊บซี่นะครับ
เสียอยู่แล้ว
อืม
ไปว่าไงเลย ที่หักไล่รถ เออ แต่มันยายที่มันรู้เป็นมาเป็น เออ นี่จะไปว่างไม่เลยจะไป
อืม
เออนั่นแหละดูกันนะว่า
พรายเป๊ปซี่นะครับ
การนี้เด้อ
โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับ
เออว่าไงนี่
อ้วนด้วย อ๋อ เดี๋ยวให้ดูจอๆนะครับดูจอๆให้อยู่ดูใกล้ๆตัวนะครับ วันนี้ผมก็ได้ เดินตามกับพลายแป๊ปซี่นะครับ ตัวสูงใหญ่มากเลยนะครับนะ ที่นี่ก็มีช้างอยู่200กว่าเชือกนะครับนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าช้างตัวไหนชื่ออะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้นะครับนะ ผมก็เป็นคนละหมู่บ้านนะครับแต่ว่าญาติพี่น้องก็อยู่ที่นี่ก็มี อยู่หลายคนเหมือนกันนะครับนะ พลายแป๊ปซี่ถึงบ้านเขาแล้วนะครับนะ ตัวสูงมากเลยนะครับ ตัวใหญ่สูงมากเลยพลายแป๊ปซี่นะครับนะ คุณผู้ชมดูได้นะครับนะ นี่คือเจ้าของเขานะครับนะ ของ เจ้าของ โซ่นะครับ เขาจะเอาโซ่ล่ามขานะครับนะ เขาก็จะทำแบบนี้ทุกตัวนะครับนะ ท่านใดเข้ามาแล้วกดติดตามผมได้นะครับนะ พอดีผมก็ว่าจะไลฟ์สดก็ทำไม่ทันนะครับพอดีผมก็ ถ่ายวิดีโอนะครับนะ เพราะว่า มาแบบฉุกเฉินนะครับ พอดีผม เดิน ผ่านขับรถผ่านมานะครับพอดีก็เห็นพลายแป๊ปซี่เลยผมก็เห็นเขายกมือ bye bye แล้วแบบเต้นรำอะไรประมาณนี้น่ารักนะครับเลยก็ผมไลฟ์สดไม่ทันนะครับนะผมก็
ตีอ้อนหน่อยเร็วแบบซี่อ้อนมาเร็ว อ้อนหน่อย อ้อนก่อน อ้อน
อ่อนโอ้โห
เอาตะวันด้วยตะวัน
ตาหวานเนี่ยโอ้โหดูนะครับนะโอ้
ตะวัน อยู่ในตะวันนี่ดิตะวัน ตะวัน
แป๊บซี่โอ้ทำได้
แบบซี่ตะวันตะวัน
น่ารักมากเลยนะครับนะ
ตะวันเด้อ แบบซี่ตะวัน เออตะวันดิ ตาของกองวันเขาพี่ดูเออ
อือหือ
ฮะ เออต่อยเอ เอาตะวันเร็วสิตะวัน
เดี๋ยวผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
พี่ดอกไปไหน ตะวัน
ตาหวานนะครับอ๋อดู
เออ